สวัสดีนะครับผม สวัสดีวันนี้วันที่ แปด นะครับผม แปด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ก็จะ ดูข่าวอัปเดตสถานการณ์กันเหมือนเดิมนะครับผม แต่ เกริ่นไว้ก่อนนะครับ เมืองไทยเราโอ้โห ลักษณะเป็นอย่างนี้ผมว่า ไม่เกินภายในอาทิตย์หน้านะครับ นี่ก็วันพฤหัสแล้วนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปนี่นะครับ ผมคิดว่า ก็จะถึงวันจันทร์นี้ผมคิดว่าน่าจะยอด ลักษณะอย่างนี้สถานการณ์อย่างนี้น่าจะแตะถึงวันละหลักหมื่นแล้วนะครับ วันนี้ก็ เจ็ดพัน กว่ารายนะครับ เฉพาะติดเชื้อรายใหม่นะครับ ถ้าตรวจกันจริงๆนะครับ เอาเข้าจริงๆผมว่าหนักนะครับ วันนี้ก็เสียชีวิตเพิ่มอีกเจ็ดสิบกว่ารายนะครับผม แต่ผมมี เรื่องอยากอ่าบอก ถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำช่อง YouTube ด้วยกันนะครับผม ไม่รู้ว่าทุกคนได้ได้รับ การแจ้งเตือนหรือว่าได้เข้าไปดูประกาศของ อ่า AdSense นะครับ ได้เข้าไปดู Google AdSense ของตัวเองหรือเปล่าครับ เพราะผมก็วันนี้เพิ่งเข้าไปดูนะครับ เลยจะมีอะไรมาฝากสักหน่อยนะครับสำหรับท่านที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ข้ามๆไปก็ได้นะครับ ฟังๆไปนะครับ แต่คนที่ยังไม่รู้ก็อยากให้เขาไปดู จะได้รับรู้ว่าอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดข้างในนะครับ สำหรับ คนที่ ผ่านกฎสร้างรายได้มีโฆษณาเข้าแล้วนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องโฆษณานะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะกรณีที่ว่า โฆษณาจะเข้ากับผู้ที่ยังไม่ผ่านกฎนั้นไม่รู้ว่า จะแน่นอนอะไรรายละเอียด ขนาดไหนผมก็ไม่รู้ได้นะครับ ผมจะอ่านตามที่ผมรู้ตามที่ประกาศในในหน้าของผมนะครับ ผมในหน้าของอ่า AdSense ของผมเองนะครับเพราะผมวันนี้ผมก็ นึกอยากเข้าไปดูเหรียญนะครับ เลยกดเข้าไปใน Google AdSense นะครับของผมเองนะครับ ผมใน Google AdSense กดเข้าไปปุ๊บนะครับ ผมลืมดูนะครับกดกดเข้าไป ไม่ได้เข้าทุกวันเนาะนานเข้าไปทีครับไปเราจะเห็นแถบข้างบนนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่เข้าก็ลองไปเช็คดูนะครับ แถบข้างบนนะครับ แถบบนจะตรงข้างกับรูปโปรไฟล์เราครับซ้ายมือรูปรูปโปรไฟล์เราจะอยู่จะอยู่ขวามือสุดนะครับ ผม อยู่ในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ AdSense ในโทรศัพท์มือถือเราก็ได้นะครับ Google slash adsense dot com นะครับ ก็พิมพ์เข้าตรงนั้นนะครับ เข้าไปมันจะมีตรงที่เป็นรูปกระดิ่งนะครับ รูปกระดิ่งจะมีสีแดงขึ้นมานะครับ ให้แตะเข้าไปตรงรูปกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปโชว์ให้ด้วยนะครับผม นะครับ แตะเข้าไปตรงรูปกระดิ่งนะครับ ที่เป็นจุดที่มีสีแดงนะครับ ตรงรูปกระดิ่ง ตรงข้างๆรูปโปรไฟล์เรานั่นแหละครับผม แตะเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วจะมีบอกว่ามีการแจ้งเตือนนะครับผม แจ้งเตือนนี้ก็หมายความว่า หลังจากวันที่สิบเก้านะครับ วันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับ สิบเก้ากรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ โฆษณา Anchor นะครับ Anchor นี้ สะกดเป็นไม่รู้ว่าผมอ่านออกสำเนียงถูกหรือเปล่านะครับ แต่ผมอ่านตามที่ผมสะกดมาอย่างนี้นะครับ A N G H O R นะครับ อ่านว่า Anchor นะครับผม Anchor จะจะ เริ่มแสดงหน้าจอที่กว้างขึ้น เช่นหน้าจอ Desktop นะครับ เช่น Desktop นะครับผม นะครับ ความหมายของคำนี้นะครับ ภาษาอังกฤษคำว่า Anchor นี่ก็ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือสมอนะครับ เราไปดูใน Google Translate ก็จะรู้ว่าความหมายคำคำนี้หมายถึงสมอนะครับ เออ เราจะแตะดูนะครับ มันจะมีบอกว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เราก็แตะเข้าไปดูตรงที่ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วจะอ่านรายละเอียดตรงนั้นนะครับ จะบอกว่า เกี่ยวกับการแสดงโฆษณานะครับ โฆษณาแอน Anchor นะครับผม จะมีแถบอยู่ว่ามีศูนย์ช่วยเหลือกับประกาศนะครับ อันนี้เป็นประกาศนะครับ เป็นประกาศจาก AdSense นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าน รายละเอียดตรงนี้เนี่ยครับที่ AdSense ขึ้นให้ผมดูนะครับผม ที่ผมแตะเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เราเพิ่งเปิดหน้า AdSense ของคุณ ซึ่งมีข้อมูลที่ปรับเปลี่ยนในแบบของคุณเกี่ยวกับบัญชี เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จจากการใช้ AdSense นะครับ แล้วก็ต่อด้วยอาแถบ หัวข้อนะครับ คือหัวข้อแสดงโฆษณา Anchor นะครับ Anchor หรือว่า Anchor นี่แหละครับแต่ว่าสะกดออกมาน่าจะเป็น แปลเป็นไทยจะเป็นสมอนะครับ ผมก็ไม่ได้ เชี่ยวชาญเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ ผมตกภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ ผมไม่มีพื้นฐานไม่มี basic ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ ถ้าใช้คำพูดที่ผิดพลาดนะครับ อ่านออกเสียงประมาณนี้นะครับผม จากประกาศในวันที่ น่าจะเป็นวันที่ห้านะครับ เริ่มตั้งวันที่ห้าที่ประกาศมาครับ วันที่ห้าเดือนเจ็ดนะครับเจ็ดก็คือเดือนนี้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับครับ ตอนนี้ โฆษณา Anchor รองรับโฆษณาหน้าจอหลายขนาดมากขึ้นนะครับผม สำหรับเว็บไซต์ที่เปิดใช้โฆษณา Anchor นะครับ อีกไม่นานนะครับ โฆษณาชนิดนี้จะเริ่มต้นปรากฏในหน้าจอแบบ กว้างขึ้นนะครับผม เช่นหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ การทดสอบของเราจะแสดงให้เห็นว่าโฆษณา Anchor นะครับทำงานได้ดีในหน้าจอแบบกว้างขึ้นนะครับผมหากไม่ต้องการโฆษณาแสดง Anchor นะครับผมให้ หน้าจอแบบกว้างขึ้นนะครับให้ปิดตัวเลือกนี้โดยใช้การควบคุมหน้าจอกว้างใหม่ในการตั้งค่าโฆษณาอัตโนมัติครับโปรดทราบว่าโฆษณา Anchor นะครับสำหรับหน้าจอกว้างจะยังไม่เริ่มต้นนะครับผมยังไม่เริ่มต้นนะครับ ยังไม่เริ่มต้นแสดงจนกว่าจะถึงวันที่สิบเก้า กรกฎาคม นะครับ สองห้าหกสี่นะครับสิบเก้ากรกฎาคมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม หากต้องการดูประสิทธิภาพของโฆษณาด้านล่างสุด นะครับด้านล่างสุดบน เว็บไซต์ของคุณให้ตั้งค่าโฆษณาอัตโนมัติแล้วเปิดโฆษณา Anchor นะครับผมอันนี้ก็ไปตั้งค่ากันเอาเองนะครับแล้วแต่ใครจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับตรงนี้นะครับ การแสดงโฆษณานะครับเพราะว่าตามหัวข้อบอกว่านี้ต้องประกาศนี้บอกว่า เราเพิ่งเปิดตัวหน้า Anchor ของคุณนะครับนี่สำหรับของผมนะครับว่าซึ่งมีข้อมูลที่ปรับเปลี่ยนในแบบของคุณเกี่ยวกับบัญชีเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จในการใช้ AdSense นะครับผม นะครับเกี่ยวกับการแสดงโฆษณานะครับผมประจำช่องนะครับช่องของเราครับจะ ใช้แบบกว้างขึ้นนะครับแบบสมอนะครับผม นะครับถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยนะครับคำศัพท์ภาษาอังกฤษตัวนี้ก็จะแปลออกมาได้เป็นภาษาไทยเป็นว่า แบบสมอนะครับ จะเริ่มมีผล แสดง วันที่สิบเก้านะครับสิบเก้ากรกฎาคมนี้นะครับผม ครับก็สำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่ทำช่องยูทูบเบอร์ก็ลองเช็คดูนะครับเข้าไปดูใน AdSense ของตัวเองก็ไปค้นดูรายละเอียดค้นคว้าดูข้อมูลดูอะไรเพิ่มเติมได้ตรงนั้นนะครับเราจะปรับเปลี่ยนปรับแต่งอะไรก็เพื่อมันมีประโยชน์ต่อช่องของเรานะครับเพื่อมันสร้างคุณค่าสร้างอะไร นะครับเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดกับการใช้ AdSense นะครับผม นะครับผมเกี่ยวกับโฆษณานะครับ เพราะ รายได้เราจะมาจากไหนนะครับถ้าไม่มาจากโฆษณานะครับผม โอเคนะครับสำหรับ ตอนนี้เราก็ไปดูข้อมูล สถานการณ์โควิด สิบเก้า กันต่อครับผม สำหรับข้อมูลโควิด สิบเก้า นะครับรายงานประจำวันที่แปดกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับ ในส่วนของสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ติดเชื้อภายในประเทศสามรายนะครับผม สามรายเท่านั้นนะครับติดเชื้อภายในประเทศแล้วก็มี เคสนำเข้าจากต่างประเทศสิบสามรายนะครับรวมยอดเป็นสิบหกรายนะครับผม สำหรับผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่โรงพยาบาลตอนนี้ในสิงคโปร์นะครับแปดสิบเจ็ดรายนะครับผมในห้อง ไอ ซี ยู สามรายครับผม และไม่มีการยืนยันผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับผมสำหรับยอดผู้เสียชีวิตในสิงคโปร์ตอนนี้ก็ยังคงที่อยู่ที่สามสิบหกรายเท่าเดิมครับผม นะครับข้อมูลย่อๆตอนเท่านี้นะครับผมสั้นๆกันแค่นี้ก็โอเคนะครับผม ก็สำหรับผู้ติดเชื้อก็แค่สามรายนะครับนำเข้าสิบสามรายนะครับรวมเป็นสิบหกรายนะครับ ผู้ป่วยใน การรักษาอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ แปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ใน ไอ ซี ยู สาม รายนะครับ แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มครับ ผู้เสียชีวิตยอดเสียชีวิตตั้งแต่มีการระบาด จนถึงตอนนี้ก็ สามสิบหก รายเท่านั้นนะครับผม เราไปดูที่เมืองไทยเรานะครับ เมืองไทยเราหน้าตะวันวิตกนะครับ น่า น่ากลัวมากนะครับผม ดูแล้วก็ ใจคอไม่ดีนะครับผม เป็นห่วงอยู่ ทุกคนที่อยู่ทางเมืองไทยนะครับ ก็ ระมัดระวังนะครับ ดูแลตนเองด้วยนะครับ เป็นอย่างนี้มัน จะเอากันอยู่หรือเปล่าอะไรไม่รู้นะครับ มีหนทางไหนที่ทางหน่วยภาครัฐจะว่าบริหารจัดการกันยังไงนะครับ ทำยังไงที่จะได้ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อลดลงได้นะครับ วัคซีนจัดหาได้ทันหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมที่ทางรอดได้ก็คือตรงนั้นนะครับ ถ้าวัคซีนไม่เพียงพอก็ลำบากนะครับ หรือล่าช้าเกินไปก็ยิ่งจะลุกลามไปใหญ่นะครับผม สำหรับวันนี้บวกนะครับ ติดเชื้อรายใหม่บวก เจ็ดพัน กับ ห้าสิบแปด รายนะครับ เจ็ดพันห้าสิบแปด รายนี้ก็มี ผู้ป่วยรายใหม่นะครับ จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการนะครับ ห้าพันสองร้อยสี่สิบเก้า รายครับผม สำหรับค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง รายนะครับ จากเรือนจำที่ต้องขังก็ หกสิบแปด รายนะครับ แล้วก็ผู้เดินทางจากต่างประเทศอีก เก้า รายนะครับ ที่เข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้นะครับ รวมยอดก็เป็น เจ็ดพัน กับ ห้าสิบแปด รายนะครับผม ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมนะครับ ตั้งแต่ปี หกสาม นะตอนนี้นะครับ ข้อมูลตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่มีการระบาดจนถึงตอนนี้ก็ สามแสน กับ แปดพันสองร้อยสามสิบ รายแล้วนะครับ สำหรับ ผู้ป่วยที่รักษาหายนะครับ สะสมแต่ปี หกสาม นะครับ ที่ข้อมูลสะสมมานะครับ ที่รักษาหายไปแล้วก็ สองแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายครับผม สำหรับผู้ป่วยยังรักษาอยู่ตอนนี้นะครับ ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ก็ หกหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบเก้า รายนะครับ หกหมื่น นะครับ หกหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบเก้า รายนะครับ ที่ ยังรักษาอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเตียงจะไม่พอลำบากแล้วนะครับผม สำหรับผู้เสียชีวิตวันนี้นะครับ เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เฉพาะวันนี้ก็ เจ็ดสิบห้า รายนะครับผม เยอะนะครับผม ติดเชื้อใหม่ เจ็ดพัน กว่าแล้ว เสียชีวิตก็ เจ็ดสิบห้า รายต่อวันนะครับ วันนี้ และยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดตั้งแต่เริ่มมีการระบาดนะครับ ข้อมูลตั้งแต่ปี หกสาม จนถึงณตอนนี้ก็ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง รายนะครับผม ก็ลำบากนะครับ ลำบากเรื่องเตียงก็ไม่พอไม่มีเตียงสำรองยังไงอะไรจะบริหารจัดการยังไงนะครับ ผมก็แต่ละจังหวัดก็ต้องบริหารจัดการกันเองนะครับ ผมก็ได้เห็นอ่านข่าวอยู่นะครับ จังหวัดที่ผมอาศัยอยู่นะครับ บ้านเกิดผมก็ที่นครพนมนะครับ เห็นท่าน สุภชัยโพสุนะครับหรือว่าครูแก้วนะครับก็เปิดฮอตไลน์ไว้นะครับเปิดฮอตไลน์ว่าใครก็ไป คนขอข้อมูลดูได้นะครับผมว่าใครที่ว่าเจ็บป่วยที่อยู่ไกลแล้วก็ไม่มีเตียงนะครับ ก็ท่านรับฮอตไลน์นะครับสายฮอตไลน์ท่านจะรับมาดูแลรักษาท่านบอกว่าเราจะไม่ทิ้งนะครับไว้ทิ้งไว้อยู่ข้างหลังนะครับ อะไรใครที่จำเป็นเดือดร้อนนะครับที่ผู้ป่วยที่ว่าขาดเตียงนะครับผมก็ท่านจะ มีบริการรองรับนะครับผม โอเคนะครับ ผมต่ออีกนิดนึงนะครับผมผมเห็นข่าวอยู่ว่ามี เรื่องทุกวันนี้นะครับสถานการณ์ใน โลกเราทุกวันนี้นะครับ การเดินทางไปต่างประเทศก็สำคัญนะครับ <laughs> มีความสำคัญมากนะครับการจะเดินทางนี่ลำบากนะครับต้องรอชะลอกัน มากนะครับผมเพราะว่าตั้งเริ่มตั้งแต่มีการระบาดใน ปีที่แล้วมาจนถึงวันนี้นะครับเป็นการยากลำบากในการเดินทางนะครับผม สำหรับอันดับพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลนะครับประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม มีการประเมินมาแล้วนะครับว่าอันดับหนึ่งครับผมคืออ่า พาสปอร์ตผู้ถือพาสปอร์ตญี่ปุ่นนะครับผมมี เป็นพาสปอร์ตที่ทรงพลังนะครับ <laughs> ทรงอิทธิพลนะครับผม <laughs> การจะเข้าไปต่างประเทศครับไปเดินทางต่างประเทศก็อันดับสองก็คือสิงคโปร์นะครับ อันดับสามเป็นของเยอรมนีกับ เกาหลีใต้ครับผม สองประเทศนะครับอันดับสามคือเยอรมนีกับเกาหลีใต้นะครับคือพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลนะครับ สำหรับเมืองไทยเราติดอยู่ที่น่าจะเป็นอันดับที่ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม อันดับที่เจ็ดสิบเอ็ดของโลกนะครับสำหรับอันดับพาสปอร์ตทรงอิทธิพลนะครับผมครับวันนี้ก็บอกแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกการติดตามการรับชมนะครับดึกมากแล้วเดี๋ยวผมก็จะขึ้นห้องแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ